นี่ ประมาณสามสี่ร้อยดอกเลยเด้อจ้ะนี่ป๊อด เนาะ ขาวจั๊วะไปเลย เบิ่งได้ไหมนี่ มาเริ่ม สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยด้วยจ้า
สวัสดีครับ
เห็ดปวกผ่านไปเห็ดโคนผ่านมา <laughs> เห็ดถอดออกจากมือนี่พอน้องเจ้านายเห็นด้วยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พอน้องเจ้านายซูมให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งหน่อยแล้วสังกันยับมาใกล้ๆเห็นอยู่บ่ดอกเพิ่นน้อยๆหรือเรียกว่าเห็ดถอดด้วยจ้ะดอกเพิ่นน้อยๆแต่เพิ่นถอดได้เพิ่นสิเอาง่ายกว่าตอนที่เพิ่นเป็นเห็ดโคนหลวงด้วยจ้ะดอกใหญ่เพิ่นจะถอนบ่ได้ อันนี้เขาสิได้สุดขาและอร่อยกว่าเห็ด เออที่เพิ่นดอกใหญ่อะจ้ะพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งโอ้ย พากันเปิดไว้เลยเด้อจ้ะย่านพ่อแม่พี่น้องบ่เห็นบ่แม่นหยังดอกเพิ่นดอกน้อยๆแต่ว่าขาวเป็นหลีมอยู่เลย ผู้ทางผู้ ผู้ยาวไปห้อยพุ่นเลย นะ หรือว่าเฮาสิพาพ่อแม่พี่น้องงัดเลย
งั้นเลย
งัดเลยจ้า มา มาเบิ่งกันก่อนจ้ะก่อนที่สิงัดเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะมาเบิ่งกันว่าหลายสำใดเดี๋ยวแม่น้องเจ้านายสิซูมให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะ ผู้ยาวไปห้อยพุ่นเลยเด้อ โอ้โอ้ เป็นเหลี่ยมอยู่ ปานขนเม่นน่ะบอกเลย มาเบิ่งกันว่าสิจักดอกโยแปะสองสามร้อยดอกไปแล้วเนาะนี่เนาะ ถ้าบกวดซะเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ ดอกเพิ่นน้อยๆจ้ะ มาเริ่มเลยจ้ะแม่น้องเจ้านายสิถอนเองเด้อ ขึ้นง่ายมาก นี่ อืม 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 ใจอีกไรอีก อืม โยกโยก โอ้ยมีดอกเดียว มาพี่มาพี่ อืม ไปพุ่น
ดอกคือเปล่า
ใช่
นั่นดิ
อันนี้ ว้าว อืม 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 ข้อดีของการเอาตอนเพื่อนสำนี้ เพื่อนสิถอนง่าย จุ่มเละ เรียงก่อนไป คุดเอาไปได้ อืม ไปเลย เดี๋ยวตามไป อืม อืมขาวขาว อวบอวบ อืม
อืม
คือปลาลูกสองอันเลยกี้
อย่าอย่ามันบ่ขึ้น
นะ ดังฟวดฟวด กำที่สอง กิน เฮ็ดงานนี่แซ่บปวกก็หูอยู่ตัว นี่ มา
อืม
อืมยาวขนาด อืม
มือจับไม่ได้ เอาพี่ก่อนค่อยเอามัน
ไม่ค่อยเอาเสียงพูดเอาเนาะ
หวี
โอ้ย
อยู่ตั้งนาน
อันนี้นี่สองดอกนี่กัน
อืมตรงงามงามงาม
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม
ดึงขึ้นบักแหง
บัดอันยาวกันยาวด้วยล่ะ หมดขึ้นเฮ็ดเท่าละ
โอ้
อืม
บึงดอกน้อยๆขาแต่ขาเพิ่นอ้วน
เบ้ย ให้พ่อแม่พี่น้องฟินฟินกับเสียง ว้าลกง่ายเหมือนปลูกไว้เลย เหมือนเพิ่งเอามาเสียบไว้เลยอ่ะ
เดี๋ยวก็ฮักอย่าท้วง
วะ นี่ กำนี่ อืมได้หลายละเด้อ อืม เอาบะเห็น หนูกิน โอ้ยเอานอนลงเอานอนลง พุ่นน่ะขาเพิ่นยาวก่อนหมู่ก่อนพวก
มันไหนบ้านี่
โอ้โห โอ้ป๊อดยังอีกตั้งเป็นเหลี่ยมอยู่พุ่นน่ะ ยังอีกไม่ได้หมด ไป มาเริ่ม เมื่อกี้นี่มีมด ยับมาตรงนี้ก่อนให้มดเพิ่น เข้ารังก่อนแป๊บหนึ่ง ฟังเสียงขาอวบๆยาวๆเพิ่นถอนฟูดฟูดเลยจ้ะ ไปเลยพ่อน้องจะไหน อืม กำลังกึ่งถ่ะ กำลังกึ่งน้ำเลยป๊าดเพิ่น ขาเป็นริมเลย อืม อีกสองดอก เออจิบอืม อืมหมด เหมือนสายมดเลยนะคุณนะโอ้เป็นริมเลยลุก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  อืม
เต็มตะกร้า หมดจะได้
เบิ่งได้ไหมนี่เป็นกองทัพเลย อืม
ดอกมันอ้วนกูมึง
อืม
อื
อืมเดี๋ยวค่อยตามเอาขากันจ้ะ
ม
สองดอกนี่ มันสุกไป โอ้ยยังโบเบิดยังโบเบิดยังอีกเยอะเลยจ้า หมดได้ขึ้นเราแล้ว อืม ขาสั้น ขาอ้วนตุ๊บเลยแต่ว่า อะดอกฮะ จับติดวะ เฮ้ยขาดขาดขาด อืม อืม
เบิ่งมดก็ได้ สามแยกเลยนี่ สิพากันไปทางไหนนี่
มันมีไฟแดงด้วยนะ จุบ อ๋อเด้เด้เด้มีสองดอกอยู่มีสองดอก
ไม่ใช่
ยังบ่โผล่อีกดอกนึงนี่เด้
วะ นี่
แม่น
เอานี่เดี๋ยว
เอาเสียมมาให้ก็ได้เดี๋ยวค่อยเอาก็ได้ เอาได้ละ อืม
ขาวจั่ว
ว้าว ว้าวขายาว อืม โอ้ถอนได้เกือบทุกดอกเลย
เสียบไปบ่นะ
อืม
เอามาเสียบไว้บ่
เหมือนเลย อืม
มันจะขึ้นง่ายแท้
เดี๋ยวเอาละเดี๋ยวเอาละ เก็บมาอยู่หลายปีเลยเด้อจ้ะนี่ อืม
นี่เนาะ มดขึ้นมือนะ
เอามีอีกดอกนะ
ขาวขนาด
ขาวขนาดนะ เต็มแล้วจ้า กำลังกำลัง มาพี่ก่อนมาพี่ก่อน เอาซะ ชึบนี่
แพ็คคู่
อืม เหมือนใกล้หายใจแปลกๆพอเฮ็ดขึ้นแล้วโล่ง
ตัวนี้ กั้นหายใจตอนเฮ็ด นั่นน่ะ
เอ่อ โล่ง ใกล้ละใกล้ละใกล้จิ้มไปละ นี่ไปใส่ตะกร้าก่อนจ้ะ ถ้าแนวจับติดก็ขึ้นรถเอา อืม
กิน
ปวกกิน อืมขาขาวๆปวก
อืม อืม ขึ้นค่อยนั่นค่อยเนาะ เอาไปจิ้มจักหน่อย
ฟ้าห้องแล้ว โอ้ กรอบคัก
เสียงมันกรอบแล้วมันคั่วคั่วคั่วขึ้นนี่
ใช่ จุ่มสุดท้ายแล้วได้นี่เนาะ โอ้สุดท้ายแล้วด้วยจ้ะ
เอา
โอ้ย ปวก
กิน
อีกดอกนึง อืมไปใส่ตะกร้าค่ะ เต็มเดี๋ยวมาลามมาเอาขาเพื่อนจะไปนี่ เสียมห้ามาพุทธ ตามเอาขาเพื่อนจะไปนี่ ดินดูดขนาดเนาะดินจูบไว้ขนาด อาด ผลงานเมื่อกี้นี่ ยาวไปเป็นแผ่นเลยถ้าเอาไว้ให้เพื่อนใหญ่ได้กะ สีเยอะมากออกเป็นจุ่มเลยสีสวยปานไข่เป็ดไข่ไก่เลยแต่เราบ่สามารถเอาไว้ได้จ้ะเบิก แปลนปานนี่นี่นี่ยังอีกดอกนึง งัดเอาเลย อ๋อ งามขนาด เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานของเรากันจ้า นี่จ้าผลงานของเราเต็มตะกร้าเลยเนาะถ้าดอกใหญ่สิซ้ำใดวะตะกร้านี่บ่พอใส่แน่ๆเลยแต่เราหามักเก็บรุ่นนี้จ้ะมันถอนง่ายเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะและอีกอย่างก็สิปกไว้บ่ได้เด้อจ้ะให้เพิ่นดอกใหญ่เพราะว่ามันยังมีคนเลาะอยู่จ้ะ บ่แม่นแต่ตาเฮาที่เลาะนี่ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวสิโชว์ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง บ่ได้เบิดได้นี่ยังอีกครึ่งนึงจ้ะ งามบ่ พุ่นน่ะ ดอกขาวๆไปแช่น้ำหน่อยๆก็ออกเลยหมูนี้เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องสิออเดอร์บ่ได้ส่งเด้อจ้ะหมูนี้สิกินเองเฮ็ดนี่แซ่บบอกไว้เลยไผยังบ่เคยลองถ้ามีเยอะๆเดี๋ยวแม่น้องเจ้านายสิสิรับออเดอร์จ้ะนี่ บอกได้เลยว่าแซ่บเพราะน้องเจ้านายมักเฮ็ดหยัง
เห็ดนี่แหละแซ่บแซ่บกว่าเห็ดปวก
เฮ็ดนี่แหละกินได้เบิดเลย แต่ว่าเพิ่นจะเป็นเมือกเมือกด้วยจ้ะ
แม่น
กรอบแล้วก็มีเมือกเมือก แต่หวานเฮ็ดนี่อร่อยกว่าเฮ็ดปวกแม่น้องเจ้านาย confirm อันนี้ค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ออเดอร์เพราะว่ามันมีหน่อยนะพ่อน้องเจ้านายเนาะเอาไว้กินเองเนาะจ้ะเอานะจ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
แม่น สวัสดีครับ